ค่อยๆ รู้สึกตัว ข้าจี้จุดฝังเข็มสองสามจุดที่หน้าอกของเจ้าเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ซึ่งจะทำให้ระงับฤทธิ์ยาได้ชั่วคราว เจ้ารีบไปจากที่นี่เถอะ หากนายไม่ไป ฉันอาจควบคุมตัวเองไม่ไหวแล้วนะ กระโดดออกมา วันนี้ข้าได้ล่วงเกินคุณหนู และคุณหนูยังช่วยข้าอีก ข้าจะจำบุญคุณของคุณหนูเอาไว้ วันหน้าข้าจะตอบแทนอย่างงาม วันหน้ารึ เจ้ายังไม่ได้รับการขับพิษเกรงว่าจะไม่มีวันหน้านะ พิษของข้ารึ ก็แค่พิษยาเสน่ห์เท่านั้น ข้ากลับไปสงบจิตใจ พรุ่งนี้ก็หายแล้ว ไม่ใช่แค่พิษยาเสน่ห์เท่านั้น แต่ยังเป็นพิษไฟเย็น เมื่อครู่ข้าแค่เอานิ้วไปสัมผัสหน้าอกของเจ้า ก็พบว่าหน้าอกด้านซ้ายของเจ้าร้อน และหน้าอกด้านขวาเป็นเย็น เจ้าไม่แปลกใจหรือว่าพิษไฟเย็นคืออะไร พิษไฟเย็นหรือ เจ้าดูออกได้ง่ายๆเลยหรือว่าข้าถูกพิษ พิษที่น่ากลัวที่สุดในโลกก็คือพิษไฟเย็น ในวันที่15ของทุกเดือน พิษไฟเย็นจะออกฤทธิ์ บางครั้งก็จะแผดเผา บางครั้งก็จะเย็นยะเยือกและเจ็บปวดอย่างผิดปกติ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปความหนาวจะยิ่งเย็นลง และไฟก็จะยิ่งร้อนขึ้น หลายคนทนพิษไม่ไหวก็จะฆ่าตัวตายภายใน3 เดือน เจ้าน่าจะได้รับความทุกข์ทรมานจากพิษประหลาดนี้มาตั้งแต่เยาว์วัย แต่กลับยืนหยัดมาได้จนถึงตอนนี้ ข้าชื่นชมในความเพียรพยายามของเจ้าจริงๆ เงียบกันละดิ พิษนี้รักษาได้ ทำไมเธอหลงใหลกับใบหน้าหล่อเหลาของผู้ชายล่ะ เธอต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแบบเหลยเฟิงสิ หากขจัดพิษให้เขา กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ยุ่งยากอะไรหรือเปล่า พี่ชายหล่อขนาดนี้ ถ้าตายไปก็น่าเสียดายจริงๆ ฮึ หมอ เอาใหม่ หมอเทวดาจากหลากหลายประเทศ ก็ยังทำอะไรไม่ได้ แล้วเจ้าจะรักษาได้อย่างไร แม้ว่าพิษไฟเย็นนี้จะอันตราย แต่ก็อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่15ค่ำแล้ว เพียงเท่านี้ก็จะขจัดพิษให้เจ้าได้ แต่ว่าตอนนี้ข้าคิดว่าเจ้าควรแก้พิษยาเสน่ห์ก่อนจะดีกว่านะ สตรีนางนี้เป็นหญิงสาวที่ถูกเลี้ยงดูในจวนจริงๆรึ ทำไมพฤติกรรมถึงได้ จบตอนที่12 เอ้ย